สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ มัดรวมกันมาเลยกองทัพอิสราเอลโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Houthi และ Hezbollah ครั้งใหญ่พร้อมกันเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และ netanyahu ลั่น เราจะโจมตีทุกคนที่มาโจมตีประเทศเราก่อน มาตรการป้องกันอย่างเดียวใช้ไม่ได้ผล ต้องตอบโต้ให้รุนแรงด้วย แล้วก็ทำได้จริงๆ และผ่านไปเป็นวัน กลุ่มกบฏ Houthi ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ และกองทัพอิสราเอลเผยคลิปวิดีโอช่วงเวลาที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลเติมน้ำมันและโจมตีใส่ฐานที่มั่นและคลังน้ำมันที่ท่าเรือโฮเดนาของเยเมน และกองทัพอิสราเอลถล่มต่อเนื่องในตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah Houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่บอกได้ว่ามัดรวมกันมาเลยก็ได้นะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้ายศัตรูของกองทัพอิสราเอลนะครับ ทั้งกลุ่มฮามาสทั้งกลุ่ม Houthi และกลุ่ม Hezbollah นะครับ ที่มีสื่อต่างประเทศบางสื่อนะครับเผยคลิปวิดีโอและรวบรวมมานะครับ แสดงให้เห็นว่ามีการโจมตีโดยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Houthi และ Hezbollah พร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะครับพี่น้อง ซึ่งต่างกันไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ที่มีการถล่มโจมตีซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีศัตรูของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ชอบมาเล่นงานมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลก่อนงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่พูดเยอะนะครับ ก็โจมตีตอบโต้อย่างสาสมนะครับ ทั้งฮามาสทั้ง Houthi และ Hezbollah นะครับ ต่างคนต่างก็กินระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งสัตตึมสัตตึมแบบนี้นะพี่น้อง จนทำให้เกิดไฟลุกในบริเวณที่ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีใส่ทั้ง3กลุ่มเลยนะพี่น้อง ที่ไม่น่ามายุ่งกับกองทัพอิสราเอลเลยนะเพราะว่าถ้ามายุ่งกับกองทัพอิสราเอลมาทำลายประเทศอิสราเอลแล้วกองทัพอิสราเอลนะครับก็จะตอบโต้อย่างสาสมแบบนี้นะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องที่กลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านี้มาก่อกรรมทำเข็ญกับประเทศอิสราเอลก่อนนะครับ สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลหมายหัวไว้และยิงได้อย่างแม่นยำรุนแรงเด็ดขาดแบบนี้นะครับและนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนายเบนจามิน netanyahu นะครับก็ได้ออกมาแถลงการนะครับพี่น้องหลังจากที่โจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ได้ประกาศลั่นว่า ผมเคยเตือนตั้งแต่สงครามแล้วว่าเราจะตอบโต้ผู้ที่โจมตีเรา การโจมตีด้วยโดรนที่อิสราเอลโดรนในกรุงเทลอาวีฟได้สังหารชีวิตชาวอิสราเอล1คน นั่นทำให้เราเห็นว่าเราจำเป็นต้องมีมาตรการมากกว่าการป้องกันเพื่อกำจัดกลุ่ม Houthi ไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเรา และกองทัพอิสราเอลก็ทำได้จริงๆนะครับโดยการส่งเครื่องบินรบเทพ F-15 F-35 ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มกบฏ Houthi ที่ท่าเรือโฮเดดาจนทำให้เสียหายยับเยินเลยครับพี่น้องที่ทั้งคลังน้ำมันคลังอาวุธด้วยนะครับพี่น้องตามรายงานข่าวที่มีการเผยแพร่ให้เห็นสภาพท่าเรือโฮเดดาแห่งนี้ที่ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ให้ดูนะครับว่าเกิดความเสียหายรุนแรงมากมายแค่ไหนนะครับจากท่าเรือที่เต็มไปด้วยคลังน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มหลายที่ครับก็ถูกโจมตีด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งไปจนทำให้ท่าเรือโฮเดดาที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์มหาศาลของกลุ่มกบฏ Houthi ครับที่เป็นน้ำมันรวมถึงคลังอาวุธด้วยนะครับและฐานที่มั่นของ Houthi ในท่าเรือโฮเดดาแห่งนี้ก็มีแต่กลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากการโจมตีของอิสราเอลนะครับที่กลุ่มกบฏ Houthi นั้นชอบแหย่รังแตนมานานนะครับพี่น้องชอบก่อกวนและชอบทำร้ายประเทศอิสราเอลมาหลายเดือนนะครับเพื่อแสดงตนว่าตัวเองนั้นต้องการช่วยเหลือและเป็นทีมเดียวกันกับฮามาสที่ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มอยู่ตอนนี้นะครับงานนี้กรรมก็ตามสนองสักทีนะครับหลังจากที่หลายฝ่ายก็คิดว่าเมื่อไหร่อิสราเอลจะโจมตี Houthi สักทีนะครับและมาเมื่อวานนะครับอิสราเอลก็ฟิวขาดเมื่อถูกกลุ่มกบฏ Houthi ส่งโดรนพลีชีพมาเล่นงานเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลจะทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1คนและบาดเจ็บหลายคนนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพมาถล่ม Houthi แล้วนะครับพี่น้องสะใจกองเชียร์น่าดูเลยนะครับหลังจากที่ Houthi เหิมเกริมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับอย่างที่อิสราเอลบอกนะครับว่าอย่ามายุ่งกับอิสราเอลและอิสราเอลจะโจมตีทุกคนที่โจมตีใส่ประเทศอิสราเอลนะครับเพราะว่ามาตรการป้องกันอย่างเดียวไม่ได้ผลนะครับต้องโจมตีตอบโต้แบบนี้นะครับพี่น้องให้เสียหายยับเยินหรือราบพนาศูนย์ไปและยังมีภาพเหตุการณ์ที่จนถึงขณะนี้ผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วนะครับกลุ่มกบฏ Houthi หลังจากที่ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มไปนะครับยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้เลยนะครับพี่น้องที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือโฮเดดานะครับไฟยังลุกโชติช่วงชัชวาลตำแหน่งที่เป็นคลังน้ำมันและถังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับพี่น้องที่ระบุว่ากบฏ Houthi นั้นน่าจะไม่มีประสบการณ์ระงับเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่แบบนี้นะครับที่ไปไหม้กับน้ำมันของ Houthi ที่ใช้ ในกองทัพของ Houthi นะครับพี่น้องหรือในประเทศเยเมนเองในฝั่งที่ Houthi รับผิดชอบ ซึ่งขณะนี้กลุ่มกบฏ Houthi ทำอะไรยังไม่ได้นะครับ ดับไฟยังไม่ได้เพราะว่าไฟกับน้ำมันเมื่อติดกันแล้วก็ลุกง่ายเหลือเกินนะครับ แล้วกลุ่มกบฏ Houthi น่าจะมียุทโธปกรณ์ที่ไม่เพียงพอนะครับ จนไม่สามารถดับไฟที่ลุกไหม้อย่างรุนแรงที่คลังน้ำมันของ Houthi ได้จนถึงขณะนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยหรือไม่นะครับ อิหร่านที่ว่าเป็นลูกพี่ใหญ่จะมาช่วยดับไฟหรือไม่นะครับ แต่คาดว่าคงปล่อยให้ Houthi ไฟไหม้เพียงลำพังต่อไป ซึ่งคาดว่าน่าจะกินเวลานับสัปดาห์เลยนะครับจนกว่า Houthi นั้นจะดับไฟที่คลังน้ำมันโฮเดดาแห่งนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีภาพเหตุการณ์นะครับที่กองทัพอากาศอิสราเอลเริ่มปล่อยคลิปวิดีโอวินาทีที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้ทำลายท่าเรือโฮเดดาของกลุ่มกบฏ Houthi นะครับพี่น้องที่เผยแพร่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากกล้องเรดาร์หรือกล้องเล็งของกองทัพอากาศอิสราเอลแสดงให้เห็นว่าเล็งไปที่คลังน้ำมันของกลุ่มกบฏ Houthi ที่ท่าเรือโฮเดดาแห่งนี้นะครับพี่น้องไปแล้วก็ยิงระเบิดเจแดมไปใส่นะครับจนทำให้เกิดไฟไหม้เสียหาย และมีภาพวิดีโอที่เป็นช่วงเวลาที่กองทัพอากาศอิสราเอลเติมน้ำมันเครื่องบินรบเทพของเขานะครับบนท้องฟ้าด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการเติมน้ำมันที่เท่มากจริงๆนะครับพี่น้องเติมบนท้องฟ้าก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ต่อไปนะครับ ตามที่กองทัพอากาศอิสราเอลเผยแพร่วิดีโอและเผยแพร่คลิปเสียงด้วยนะครับ ที่เป็นภารกิจกำลังโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในพื้นที่ท่าเรือโฮเดดาในเยเมนนะครับด้วยน้ำมือของเครื่องบินรบเทพทั้ง F-35 รวมถึง F-15 ด้วยนะครับ ตามรายงานข่าวถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งจะทำให้ท่าเรือโฮเดดาของ Houthi เสียหายยับเยินไป และภาพเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่มีระเบิดเจแดมหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่าอยู่ในเมืองนูซีรัตนะครับค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองนูซีรัตที่ตอนแรกนั้นกองทัพอิสราเอลจัดไว้ให้ชาวปาเลสไตน์นะครับ ที่จะมาลี้ภัยอยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับพี่น้อง แต่ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับมาใช้พื้นที่ค่ายผู้ลี้ภัยเหล่านี้ เป็นฐานก่อการร้ายในการดักเล่นงานทหารอิสราเอลในแนวหน้านะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลก็โจมตีตอบโต้อย่างหนักและสะสมมากๆเลยนะครับพี่น้องจนกลุ่มควันฟุ้งกระจายเลยนะครับพี่น้องที่ระบุว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่ทหารอิสราเอลหากบุกภาคพื้นดินไป อาจจะถูกฮามาสที่อาศัยอยู่ในตึกสูงเหล่านี้ทำลายหรือดักเล่นงานจนเสียชีวิตไปนะครับ งานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลจึงชิงโจมตีก่อนนะครับ หลายวันแล้วนะครับ จุดนี้ของเมืองนูซีรัตใจกลางฉนวนกาซาถูกถล่มโจมตีด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เอง ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ